มาชมพระสมเด็จวัดระฆัง กันอีกหนึ่งเนื้อหนึ่งแบบครับผม องค์นี้เขาเรียกว่าเนื้อขาวงาช้าง แตกลายงาสังคโลก นี่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะครับเนาะ เราไปเจอพระแบบนี้อย่าเพิ่งไปตีว่าเป็นพระเก๊พระอุปโลกพระไม่มีการสร้างเนาะครับเนาะ พระองค์นี้มีการสร้างครับผม ไปเปิดหาดูประวัติได้นะครับ ในองค์พระสมเด็จก็จะมีมวลสารหลากหลายที่เรามองเห็น เม็ดดำๆนี่ก็เป็นมวลสารอีกอย่างหนึ่งในองค์พระสมเด็จนะครับเนาะ จุดดำๆที่ปลาย ไม้ผมชี้นี่ก็คือ เกสรดอกไม้ครับผม ถึงแม้อายุจะผ่านการเวลาไปเนิ่นนาน ก็ยังมีหลงเหลือให้เห็นอยู่นะครับ การแตกลายงาเนาะครับเนาะ จะเป็นธรรมชาติครับจะไม่เป็นเส้นตรงๆ ก็จะเรียกว่าจะแตกเป็น รากผักชีเนาะครับเนาะเขาก็จะแตกไป ทั่วทุกทั่วทิศ จะ วิ่งเป็นธรรมชาติมีหนามีบาง เนี่ยครับมีเล็กมีใหญ่ อันนี้เราก็สังเกตได้นะครับนะว่านี่คือธรรมชาติในองค์พระครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นด้านหลังครับเราก็จะเห็นจุดดำๆสองสามจุด นี่ก็คือเกสรดอกไม้เนาะครับเนาะ สีน้ำตาลเข้มๆนี่ก็คือคราบน้ำมันตังอิ้วครับผม คราบน้ำมันตังอิ้วก็จะ กระจัดกระจาย ทั่วองค์พระ จะไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับเนาะ จะเป็นธรรมชาติที่เขา หลงเหลือไว้ครับ นี่ก็คือธรรมชาตินะครับเนาะ จะเป็นหลุมเล็กๆเป็นหลุมเป็นระบอเป็นตามด บางคนก็เรียกว่าหลุมพระจันทร์ นี่ครับคราบน้ำมันตังอิ้วก็จะมีนี่ครับกระจัดกระจายทั่วองค์พระ แต่ตรงนี้จะไม่มีครับ นี่ครับเนื้อพระก็จะ เป็นครุครุคละคละ จะไม่เรียบไม่เนียนนะครับเนาะแต่พระจะมี ความหนึกนุ่มครับผมถ้าเราสังเกตดูดีๆพระจะมีความหนึกนุ่มสวยงามนวลตาเนาะครับเนาะ และนี่ก็คือพระสมเด็จ อีกหนึ่งเนื้อเนาะครับเนาะที่ค่อนข้างจะหาดูหาชมกันได้ยากนะครับผม นี่เขาก็เรียกว่า พระสมเด็จวัดระฆังชายจีวรบาง เนื้อขาวงาช้าง แตกลายสังคโลกนะครับผม